สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Action Major อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สถานที่ที่ผมจะพาท่านผู้ชมท่องเที่ยว ตอนนี้คือน้ำพุร้อนหนองครก ใช่ไหม เออ พอดีเอามอไซค์มาขับเล่น จากอำเภอฝางมาถึงอำเภอพร้าวประมาณ 40-50 โลนะ ไอ้น้ำพุร้อนหนองครกนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของอำเภอพร้าวนะฮะ ผมยังไม่เคยมาเลย ลองมาดูสิ มันเหมือนบ่อน้ำร้อนฝางหรือเปล่า <laughs> เออไม่มีค่าเข้านะ ไม่ได้เก็บค่าเข้าเลย นี่ครับ ป้าย บ่อน้ำร้อนต้มไข่ บ่อแช่ตัวจุดบริการลานจอดรถเนาะ ลานจอดรถก็ด้านบนนี่แหละ ไปดูปะ กี่โมงแล้วเนี่ย 4 โมงเย็นแล้วเนี่ย ฮะ
7 โมง
เออ เราไม่เคยเข้ามาเลย
น้ำร้อนเขาไม่20 บาทต่อคนอ๋อ
อ๋อแช่น้ำร้อนเนาะ
น้ำร้อน
มีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ไปทางไหนเนี่ยเนาะ
เอออันนี้น่าจะ ที่แช่น้ำร้อนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกัน ลองไปดูดิครับเนี่ย
นี่เดินเอา โอ้
เป็นแบบนี้เนอะ
เงียบสงบดีขนาด
บ่อน้ำพุร้อนหนองครกหนองครกมันเหรอ
ใช่แล้ว
อูถูกแล้วเนาะ
ถูกแล้ว
ไปลองปาเข้ามาดูครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อนของอำเภอพร้าวเนอะ
โอ้ย
โอ้เป็นจีอี้เนาะ กินกำมันทันแล้วเพื่อนว่า
โอ้ ระวังเนอะ
บ่อน้ำร้อนสำหรับต้มไข่เนาะ
โอ้
โอ้นี่น่าจะแบบ เกิดจากธรรมชาติแท้แล้วเนาะ
นั่นเหรอไข่อ่ะ มีคนมาต้มไข่ตัว
มีคนมาต้มไข่ด้วยพ่อแม่พี่น้อง
ไข่ต้ม ข้าวจีนอ่ะ เดินเข้าไปนี่เหรอ
อันนี้มันรั่วซึม มันรั่วซึมมาจากทางนี้นิดนึง
นี่เราต้องระวังหน่อย
ต้องระวังหน่อยเนอะ เออนี่ บ่อลึกอยู่เนอะพ่อแม่พี่น้อง เออมีคนต้มไข่อยู่ครับ ไป ตรงนี้ก็มีอ่ะเอาน้ำหน้าน้ำหน้า เออตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งบ่อ
โอ้
บ่อใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่
บ่อใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยเสียงวุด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 
โอ้นี่องค์พญานาคครับนี่ มันมีองค์พญานาคแต่เนี่ย ระวังหน่อยเนอะเวลาเตียวนะมันมื่นครับ บ่อน้ำพุร้อนหนองครกครับอำเภอปาวจังหวัดเชียงใหม่
โอ้
โอ้ คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามาตัวต่อหมูเนาะ เพิ่งมีโอกาสได้เข้ามานะครับ ไปทางเนี้ยไปทางเนี้ยเนาะ ไปใช่ไปใช่ไปทางนั้นมาได้หมายมาทางนี้มาทางนี้ เออ คือบรรยากาศมันร่มรื่นดีเนาะ โอ้ มันมีท่อ ท่อทะลุหากั๋นหมดเนาะ แต่ละบ่อ แต่ละบ่อเนาะ ไป ไป เออ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้บ่อใหญ่เลยเนาะ โอ้ หางพญานาคนี่ลุกตังใดมา เป๋นวัดก็ว่าจะใด ลองเตียวไปจ๋นสุดปู๊นนะ อ๋อ น้ำพุร้อนหนองครก อำเภอพร้าวครับ บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะ
ปอด
มันทะลุหากั๋นหมดเลยเนาะ
บ่อนี้ถ้าจะฮ้อน
บ่อนี่บ่อใหญ่เลยครับ
บ่อใหญ่
บ่อใหญ่เลย โอ้ น่าจะลึกพอสมควรละ โอ้โห
โอ้ ต้นมะแก้วเหรอ
อ๋อ นี่น่าจะเป๋นตี้แจ้ตั๋วเนาะ แต่รู้ว่าเป๋น <laughs> หางพญานาคเหมือนวัดเลยเนาะ
เออ นั่นแหละ
โอ้ สถานที่ท่องเที่ยว เปิดถึง 1 ทุ่มนะครับ
คนละ 20 บาท
คนละ 20 บาทนะ อ๋อ นี่ที่สำหรับแช่ตัวนะครับ <laughs> ฮ้อนก่อลุง ร้อนอยู่กะ กะ
<laughs>
หน้าหนาวอี้เปิงอยู่เนาะ <laughs> ก๋ำแปง ก๋ำแปงหอประตานวัดบ่ มีหางพญานาคด้วยนะ
ครั้งแรก
โอ้ นี่ครับ สำหรับแจ้ตั๋ว ตึกละกั๋นนี่ ตึกละเนาะ โอ้ ตึกละ เถิงละ หมดละ
หางอะ
หางมาสุดตี้เนี่ยเนาะ เฮานึกว่ากำแปงวัดอะ
ฮ้อน
เออ เนี่ยครับ บ่อน้ำพุร้อนหนองครก อำเภอป๊าวเนาะ บ่อเนี่ยเนาะ น่าจะใหญ่สุดกว่าเปิ้นแล้วเนาะ
นั่นละ
จากตี้เฮาลงไปด้านล่างเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ แล้วก็เขียวขนาด
เออ ตรงนี้ก็น่าจะเป๋นห้องน้ำอะหยังเปิ้นแล้วเนาะ หรือว่าตี้พักผ่อนเนาะ คือน้ำมันไหลทะลุกั๋นหมดเลยครับ เริ่มต้นจากบ่อ น่าจะบ่อโน่นละ ไหลลงไปเนาะ ไหลลงไปด้านล่างโน่นเนาะ โอ้ น้ำพุร้อนหนองครก อำเภอพร้าวครับ พ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะ คลิปนี้ก็พามาแอ่วบ่อน้ำพุร้อนหนองครก อำเภอพร้าวครับผม พอหอมปากหอมคอเนาะ แก้ขัดตี้คลิปบ่ได้ลงหลายสัปดาห์แล้วนะครับผม ใครที่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือมีความสนใจอยากจะมาแอ่วก็มาแอ่วได้ครับ น้ำร้อน วิวสวย พญานาคเด่น จบคลิปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ